สองครับ อ้อมฝั่งหอนาฬิกาแหละนี่เดินหงายด้วยวันนี้ ปึ๊บ กำลังจะเดินขึ้นไปตรงท่าน้ำนะ นี่ ลูกกับแม่เขากินอะไรกันไม่รู้ครับ เนี่ยลูกกับแม่เขากินอะไรกันครับโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว นะครับ มีป้อนเราด้วย นี่ครับ กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ
ก็จริงเองกินก่อนแล้วอะ
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย
บาร์บีคิว
นี่ ของดองก็มีครับ เอาละครับ คนนำเที่ยวหันเรือหันขวางแล้ว
จะไปทางไหนดีคะ ตามเลย
อ้าว สาวๆกำลังจะกินอะไร ไปเวทีกลางครับตอนนี้ คนเยอะครับโอ้นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นครับ นี่เป็นไงเล่า
นี่มีสะเดาด้วย
อันนี้ท่าน้ำนนท์นะฮะ อันนี้ท่าน้ำนนท์นี่ตรงนี้ท่าเรือ แต่ตอนนี้เรือ จะปิดแค่4 ทุ่มนะครับ เมื่อกี้ว่าจะข้ามฝั่งมา ต้องขับรถอ้อมมาจอด
ไม่ขับนะครับทุกท่านครับ
ฝั่งนู่นอ่ะ
พรใดอันประเสริฐนะครับขอให้
ฝั่งเรือนจำ โอ้โหคนเยอะนะฮะ
ข้าวไป
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
พร้อมกันอย่างมีความสุขครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งครับทุกท่านครับถ้าท่าน่ใดสนใจที่จะไป
นี ครับ ร้านขนมจีนนะฮะ
มีโอกาส
โอ้โห
ทอด ศิลปะ
ขนมจีนขายดีมาก
นะครับ
ร้านขนมจีน
ณสตูดิโอนะครับสามารถเข้าไปตามได้ที่เพจ Facebook แล้วก็
ร้านขนมจีน
IG
นี่ชุดชั้นใน7
ไปที่เดียวกัน
ตัว 100ก็มี
หรือท่านใดอยากติดต่อ
นี่7 ตัว 100
ณเมืองกระบี่นะครับ บายครูจุนนะครับ
ไปแล้วครับ
แล้วก็ คุณครูเอ็กซ์นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกขุนรองปลัดชูของเรา ซึ่งวันนี้หาลูกศิษย์มาร่วมด้วย นั่นก็คือตัวหนุมานที่เป็นตัวชูกล่องดวงใจนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตจบหน้าที่ไว้ตรงนี้ครับ และก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ อย่าลืมนะครับ เมาไม่ขับมีความสุขมากๆต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อ้าวเดินมาถึงเลิกซะแล้ว